คนที่เข้ามาดูแลเรื่องนี้นะฮะกับคูปองที่พักทิพย์เนี่ยนะฮะ
อืม
สวัสดีครับทนายรัชพลครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ครับ
ครับ อืม
ทนายรัชพลครับความเดือดร้อนหรือว่าความเสียหายในกรณีนี้นะครับเล่าให้ฟังหน่อยนะฮะว่ามันไปหลอกกันยังไงอะครับ
อืม ครับผม
ก็คือเขาก็มาขายคูปองนะครับ ทางไลฟ์สดทาง Facebook เนี่ยครับ แล้วก็
อ๋อ
คูปองมีหลายประเภทมาก มีทั้งที่พักมีทั้งตกหมึก
อืม
ร้านอาหารอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับเสร็จแล้วพอเขาเอาคูปองไปใช้เนี่ย
อือฮึ
ปรากฏว่าเจ้าของที่เขาให้บริการเนี่ย บางคนเขาก็บอกว่าเออมันใช้ไม่ได้นะ แต่ว่าถ้าเอาเงินสดเนี่ยเขาให้ให้เข้าได้เลย แต่ว่าถ้าใช้คูปองเนี่ยเขาไม่รับ
อืม
อืม
อืมเขาก็ถูกปฏิเสธมานะครับเอ่อแล้วผู้เสียหายนี่มีจำนวนเยอะเลยนะฮะเขาก็เลยบอกว่าก็เลยไปแจ้งความกันนะครับผม
ครับ
อือฮึ
ก็คือความเสียหายเนี่ยมันมาจากตัวกลางไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าของกิจการพูลวิลล่าโรงแรมอันนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหมฮะมันผิดที่คนกลางใช่ไหมฮะ
<clears throat> อืม อือฮึ
เท่าที่ผมฟังจากผู้เสียหายเล่าเนี่ยเขาบอกว่าคนที่ขายคูปองเนี่ยไม่เอ่อมีกิจการบ้างนะครับ อาจจะเป็นร้านอาหารหรือว่าเอ่ออาจจะไปเช่ารีสอร์ทรีสอร์ทอะไรเนี่ยนะครับ
อืม
แต่ว่าเขาไม่ได้มีเป็นของเขาเองทั้งหมดนะครับผมฉะนั้น
อืม อืม
อย่างมีล่องเรือเจ้าพระยาในกรุงเทพก็มีอะไรเงี้ยเขาก็ทำคูปองออกมา แต่ว่าเวลาไปใช้เนี่ยมันไม่สามารถใช้ได้ครับ
อือฮึ อืม เขา เขา เขาเคยไปเหมือนกับว่าไปติดต่อตามสถานที่ตามโรงแรมตามเรือที่ไปล่องไหม หรือว่ามาเอาสวมรอยเอาดื้อๆเลยครับ อืม
ก็น่าจะเคยมีเพราะว่าอย่างผู้เสียหายคุณฟางเนี่ยครับเขาก็บอกว่าเขาก่อนที่เขาจะซื้อมาขายเนี่ยนะครับเขาก็ลองทดสอบแล้วเขาก็ไปซื้อแล้วก็มันก็ใช้บริการได้เขาก็เลยไว้ใจแล้วก็ทางผู้ขายคูปองเนี่ยเขาก็มีถ่ายรูปคู่กับเอ่อคล้ายๆหน่วยงานราชการอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับมันก็ดู
อืม อืม อืม
อืม
น่าเชื่อถือ
ครับ
เขาก็เลยไว้ใจแล้วก็ซื้อมาเยอะแยะไปหมดนะครับสุดท้ายแล้วพอถึงเวลามันไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ได้เพราะว่าถูกปฏิเสธนะครับ
ครับ คือผมฟังดูแล้วมันลักษณะคล้ายๆกับแชร์ลูกโซ่ไหมครับทนายรัชพลคือตอนแรกเนี่ยใช้ได้นะฮะแล้วก็
อืม อืม
ครับ
มีการรีวิวหลังจากนั้นก็เอารีวิวเนี่ยไปหลอกขายคนอื่นๆต่อ
อือ
ครับในในส่วนนี้ผมว่าเข้าข่ายเป็นเรื่องของเอ่อฉ้อโกงประชาชนนะครับกับพรบคอมซึ่งในส่วนนี้คล้ายๆกับดารุมะเลยนะครับเคส
ครับ
อืม
เหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าเจ้าของเขายังไม่ได้หนีไปต่างประเทศเท่านั้นเองครับ
อืมอย่างนั้น
แล้วเราได้เจอตัวเจ้าของบ้างยังฮะมีการเจรจากันไหมครับ
อือ
ก็เห็นเขาคุยกันนะครับแต่ว่าไม่สามารถติดต่อได้หรืออะไรเนี่ยครับเพราะว่าทางทางเพจเขายังขยับอยู่นะเพจเจ้าของเนี่ยเขาก็บอกว่าพยายามที่จะเยียวยาแต่ว่าทางผู้เสียหายเนี่ยเขาก็ไม่ยอมกันแล้วอ่ะเพราะว่ามันนานมาก
เหรอ เหตุมันเกิดแล้วเนาะอืม
ใช่ครับแล้วมันนานมากครับ
อืมเขาขายมานานหรือยังฮะเพจเนี้ยฮะอือ
ก็รู้สึกว่าตั้งแต่สิงหาคมปีหกสี่ในในผู้เสียหายของผมนะเข้าไปใช้บริการเนี่ยตั้งแต่สิงหาปีหกสี่
อืม อ่า อือ
นะครับแล้วก็พอเกิดเหตุมาเขาก็ไปแจ้งความกันช่วงกุมภาปีหกห้าแล้วมาถึงวันนี้คดียังไม่คืบเลยครับ
อือ
ครับ
อืม
ตอนนี้เอง
จริงๆผมอยากให้ให้ให้ตามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับว่าทำไมถึง
ฮะ
มันไปถึงไหนแล้ว
ไม่มีการออกหมายจับทำไมถึงล่าช้าครับมันซึ่งมันต่างเคสมันคล้ายกับดารุมะแต่ว่าทางตำรวจทำไมดารุมะนี่จับเร็วทำไมเคสนี้ถึงจับช้าครับ
เออ อืม ช้า เออ
ผมว่าไม่ช้าแล้วแหละทนายรัชพลตอนนี้เริ่มออกข่าวทุกๆสื่อแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเร็วเลยใส่
เออ <laughs> อืม
ครับ
เกียร์เลย
แต่ก็ผ่านมาสี่เดือนแล้วเนี่ยนะท่านทนายรัชพลไม่ไม่
ฮะ
ครับ
นำเรื่องขึ้นมาเนี่ยเออ
ครับทนายรัชพลครับถามเรื่องผู้เสียหายนอกจากคนที่โดนหลอกซื้อ gift voucher นี่แล้วเนี่ยผู้เสียหายที่เป็นลักษณะของโรงแรมพูลวิลล่าพวกตกหมึกอะไรแบบนี้
อืม อืม
เขาเสียหายเขามาแจ้งทนายบ้างไหมครับ
มีไหม
โอ้ยมีหมดครับเมื่อวานที่ไปมามีมีทุกกลุ่มครับมีซัพพลายเออร์เอ่อเจ้าของร้านอะไรพวกนี้เขาก็เขาก็เสียหายนะครับหลักแสนเจ็ดแสนแปดแสนนะครับผมเขาก็มา
เหรอ หูเหรอ อืม
ใช่ครับค้างค้างค่าใช้จ่ายเขาอะนะครับไปซื้อวัตถุดิบอะไรมาเนี่ยแล้วก็แม่ค้ามากันสองสามคนเมื่อวานนะครับก็
อืม
ร้องเรียนตำรวจอุตส่าห์มาจากพัทยากันผมผมเห็นใจเขามากเลยนะเพราะว่า
โอ้หลายกลุ่มเลย อืม
ความเสียหายเขาเยอะมากเจ็ดแสนอย่าง
ครับโอ้
อืม
แกนนำผู้เสียหายคุณฟางเนี่ยยังแค่หกหมื่นเองอันนั้นเจ็ดแสนแปดแสนเลยครับ
โห
โอ้โห
ครับ
มา
มันมันมีลักษณะของการซื้อมาแล้วไปขายต่อไหมครับหรือว่าต้องซื้อมาแล้วใช้เอง
อือหือ
ผู้เสียหายมีหลายกลุ่มครับมีทั้งแม่ค้าที่ซื้อไปขายต่อนะครับแล้วก็ผู้ที่ซื้อคูปองไปใช้เองแล้วก็กลุ่มซัพพลายเออร์พวกร้านอาหารหรือว่าโรงแรมที่พักเนี่ยก็มีส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็พนักงานที่เขายังไม่ได้เงินเดือนก็อีกส่วนหนึ่งนะครับทั้งหมดเนี่ยมีมีหลายกลุ่มเลยครับ
อ่า อืม อ่า
ครับ
อืม
ไอ้ที่ว่าเริ่มใช้ไม่ได้นี่ตั้งแต่เดือนไหนนะครับทนายครับ
อืม
ก็เห็นเขาบอกว่าช่วงพฤศจิกาธันวาปีเขาไป
ปลายปี อืม
ซื้อมาใช่ครับช่วงสิงหาพอพ
อ่า
ฤศจิกาธันวาเนี่ยเริ่มใช้ไม่ได้แล้วนะครับแล้วเขาเขาก็เลยรวมตัวกันไปแจ้งความรอบหนึ่งที่เอ่อในเดือนกุมภาปีหกห้าเนี่ยครับ
อืมตำรวจว่าไงฮะอือหือ
ตำรวจเขาบอกสอบไปยี่สิบปากแล้วผมก็ยังงงอ่ะยี่สิบปากแล้ว
โอ้โถ
ยี่สิบปากแล้วคุณจริงๆเนี่ยออกสามารถออกหมายจับได้แล้วนะไปขอศาลออกหมายจับได้แล้ว
อืม ใช่ไหม อืม
นะครับแต่ว่ายังไม่มีการไปออกไม่ไม่มีการดำเนินการการใดๆในส่วนนี้ผมก็เลยยังงงอยู่ไงว่าเขาจะรออะไรครับ
อืม ตอนนี้คงรอไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่ามันโจงครึ่มกันมาแล้วเนี่ยฮะ
ครับ คือคือตามกฎหมายเนี่ยไม่ต้องสอบปากคำจนครบก็สามารถขอศาลออกหมายจับได้แล้วใช่ไหมฮะ
ออกสื่อแล้ว อืม
จริงๆสอบปากเดียวนะครับถ้าคดีมันมีมูลเนี่ยนะครับมันก็สามารถที่จะออกหมายจับได้แล้วครับ
อ๋อ เออเออ นี่เป็นความรู้เลย
นี่ยี่สิบปากแล้วยังไม่ขออีก
โถ
ยังไม่รู้จะรอตั้งกี่ปากใช่ไหมฮะ
โอ้ถ้าจะรอให้ครบเนี่ยมันสองปีก็ยังสอบไม่หมดอะมันน่ะนะ
ใช่ เมื่อวานก็มีคนถามครับต้องต้องรอกี่ปากถึงจะ
อืม เออ
ไปขอศาลได้เนี่ยเขาก็งงๆอยู่เหมือนกัน
ครับ
ครับผม
ตอนตอนนี้ผู้เสียหายที่นับอยู่ในมือของทนายรัชพลเนี่ยตอนนี้มีกี่คนฮะ
อือหือ
เท่าที่เขาสรุปมานะครับก็มีสามสี่ร้อยคนแต่ว่าเห็นบอกว่าในกลุ่มมีเยอะกว่านั้นนะครับแล้วก็ความเสียหายผู้เสียหายเขาคาดคะเนเอานะครับก็น่าจะมีเป็นร้อยล้านนะครับ
อือหือ
โอ้โหไม่น้อยนะคือลักษณะเนี่ย
วงเงินมันร้อยล้านเลยเนี่ยนะ
คล้ายๆกับดารุมะ
อืม
ใช่ครับ
ไม่มีผิดเลย
อืม
ครับคล้ายๆกันเลยครับ
อืม
อ่ะเวเวลาเขาไปขายเนี่ยเขาขายเฉพาะออนไลน์อย่างเดียวใช่ไหมครับเจ้านี้หรือว่าเขาไปมีลักษณะการขายยังไงบ้างอะฮะ
อืม
ลักษณะการขายก็น่าจะเป็นออนไลน์ครับตรงนี้ผมผมไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันไม่แล้วเรื่องเนี่ยมันไม่ใช่มีบริษัทเดียวนะครับมันมีอีกเคสหนึ่งด้วยเมื่อวานก็มาแจมอยู่
ครับ
สามสี่ คน นะครับซึ่งทางแม่ค้าเนี่ยเขาก็บอกว่าอยากให้มันเป็นโมเดลหน่อยนะครับอยากให้
อืม เออ
จัดการหน่อยนะครับเป็นตัวอย่างคนอื่นเขาจะได้ไม่เอาเยี่ยงอย่างไม่งั้นนะเดี๋ยวก็มีโผล่มาอีกอีกหลายเจ้านะครับมันก็มันก็เกิดความเสียหายกับประเทศชาติด้วยเศรษฐกิจด้วยครับ
ใช่
ครับ
ลักษณะการขายแบบ Facebook แบบขายออนไลน์แบบขายไลฟ์สดรีวิวสดเนี่ย เดี๋ยวนี้มันชักเยอะนะทนายนะเราจะเตือนกับท่านผู้ฟังยังไงดีครับทนายครับอืม
ใช่ครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับใครที่จะซื้อของดีราคาถูกเนี่ยมันไม่ค่อยมีหรอกนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ในส่วนนี้อาจจะต้องระมัดระวังไม่งั้นอาจจะถูกหลอกได้ยังไงก็ตรวจสอบกับทาง เอ่อที่พักนะครับที่เราจะไปพักสักนิดนึงนะครับว่าคูปองที่เราจะซื้อเนี่ยมันใช้ได้หรือเปล่านะครับตรวจสอบอีกทีหนึ่งมันก็จะได้มั่นใจมากขึ้นครับ
อืม
ครับ
อ๋อให้ตรวจสอบกันกับปลายทางหน่อยเนาะอือ
ใช่ครับใช่ครับ
สมมุติเจอมาเขาบอกว่ารีสอร์ทหนึ่งสองสามสี่เนี่ยลองสุ่มมาสักหนึ่งหรือสองแล้วก็โทรหาว่า
ครับ
เอ๊ะเนี่ยซื้อคูปองมาเนี่ยเขาบอกว่าขายใบยี่สิบบาทเนี่ยมันเป็นจริงป่ะเนี่ยไปพักได้ไหมเออเช็คหน่อยเนาะ
ใช่ครับ
ฮะ
อืม
ใช่เช็คเช็คก่อนจะจะดีกว่ามันก็อย่างน้อยก็ป้องกันได้อีกชั้นหนึ่งนะครับ
ดีกว่า เออเออ
ครับคือเขาทำแบบมืออาชีพมากนะมีสแกน
อืม
คิว อาร์ คง อาร์ โค้ดเมื่อเช้าผมก็ได้มาใบหนึ่งลองสแกนก็คือปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เออ
ครับ
คือคือตอนนี้
เสร็จ
ต้องจี้เจ้าหน้าที่ให้ออกหมายจับให้เร็วที่สุดนะครับ
ครับ
อืม
ยินดีด้วยนะครับ
ได้ผมได้มาใบหนึ่งก็เลยลองลองสแกนดูแบบใช้ไม่ได้แล้ว
อืมครับผม
ครับ
นะฮะคือคือตอนนี้มันเสียเรื่องการท่องเที่ยวพัทยามากเพื่อนผมก็ทำธุรกิจแบบ
อืม ใช่
ใช่ใช่ครับ
นี้ทนายรัชพลแต่เขาทำถูกต้องนะ
อืมอืม
เขาดิวตกหมึกถูกต้องพูล
ครับ
อืม
วิลล่าเขาถูกต้องเขาสนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยวคือเศรษฐกิจมันกำลังจะมาพอมาเจอ
อืม อืม
ครับ
ไอ้ธุรกิจบ้าบอเนี่ยทุกคนกลัวแม่งไปหมดแล้วตอนนี้ไม่รู้ทำยังไง
เออ อืม นั่นแหละสิ
ครับ ใช่ครับ
ครับยังไงฝากทนายรัชพลด้วยนะครับเหนื่อยหน่อยนะฮะ
อืม ครับผม
ได้ครับได้ครับผมครับ
อืม แล้วมีอะไรก็ส่งข่าวกันนะทนายนะครับผม
ครับ
ครับได้ครับผมครับขอบคุณมาก
ครับ
ครับขอบคุณ
ครับครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
มากครับ
ครับครับผมครับ
สวัสดีครับ
ต้องชื่นชมนะฮะทนายรัชพลศิริสาคร
อืม